ยนอยู่ไหน
เทิร์นเอาแม่
ฮะ รถต้องได้จอดอยู่มันได้อยู่บ่ โอ้ เออได้อยู่
ก่อนเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์ที่สำคัญก็คือกดซุปเปอร์ตังให้แน่เด้อทุกคน
กับสวัสดีกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อคือตอนนี้เฮาก็กำลังสิเดินทางไปดอง Sophana เนาะทุกคนเนาะ บางคนอาจจะบ่ฮู้ว่าเอ้ย Sophana เอาเมียละบ่นี่แหละเอามื้อนี่แหละเนาะ เพิ่นมาแต่งกระทันหันอืมทีมงาน จี เอ็กซ์ ทู เจม กูดบิ๊กปอกบิ๊กปอมยังมาเบิดทุกคนเลยเนาะนัดดอกนัดดาวอีสังก็มาเบิด อยู่เพื่อนเพิ่นเองเนาะทุกคนเนาะบ่ได้แต่งอยู่ไสดอกเพราะว่า เพิ่นย้านอ่าหลายคนฮู้เนาะอืมแต่ก็สิฮู้ย้อนคลิปคนนี้แหละว่าเพิ่นเอาเมียแล้ว บางคนอาจจะบ่ฮู้ว่า Sophana เออ Sophana พุ่นน่ะ ผมเอาเมียมื้อนี้เนาะกำลังสิเดินทางไปข้อยก็ได้ ไปเบิดครอบเบิดครัวเนี่ยทุกคนดองจัดสิบสองโมงเนาะ สิจัดกลางคืนก็บ่ฮ้อนบ่ฮ้อนใส่สูทอีกคันบ่ใส่ก็บ่ได้อีกหมู่เจ้าบ่าวอืม ย่านบ่คืออีก วันด้ากะ ใช้โอ้เฮือนจะโคกๆแน่เด้อทุกคน ด้าหันมา ป้าฮะสมยอแท้ วิแวะซื้อเสือใหม่เนาะเสือเปื้อนนะ ป้านี่ตาให้งามหันมาเบิ่งตา ป้า คอยคิดว่า ลิงบาบูน <laughs> อย่าห้ามอย่าถิ่มมันลงติแหละ เดี๋ยวเจอกันนะทุกคนเนาะอยู่บอนอันนั้นเฮือนก็จะโคกๆแน่เนาะเพราะว่าตื่นมาพวม โอ้ หกทางนอกหกทางในอีก ขึ้นรถทาขึ้นรถทา นั่งทางหลัง นั่งทางหลังขึ้นรถทา เอาเจอกันบอนซื้อเครื่องนะทุกคนเนาะ วันด้ากับบ่พลาดนะดองบัดนี้เพิ่นมักตลอดเพราะว่าไปเต้นเนาะวันด้าเนาะ ไปเต้นบ่ จะจะไปเต้นบ่
เออ
ไปดองไผ
มาเดิน
ดองลุงโชนี่เด้ดองคนนี้เด้ ดองลุงโชอีก เนาะ
เด็กดวงหรือ
ฮะ
นั่นหรือ
กือใช่แบกือ เสียสีใด
เด็กหมา
ป้า ย่อบ่
เออ
โอ้ย่ออีกเจอกันเลยทุกคน ตอนนี้ก็มาเห็นรถซักกะแลต บาวดีมเนาะสิไปดองคือกัน สิไปดองคือกันเนาะตอนนี้เนาะนี่ โอ้ยังเท่ว่ะ มีกดเงินคือกันนะนี่ก็ ซักกะแลตนี่รถได้จ้ะ ไปใส่
ไปรักแปดเบา
ฮะ
ไปรักแปด
โอ้สำรวจเจ้าบ่าวเลยเว้ยสีบัวนี่เขากันแน่นี่ โอ้มันไปกดเงินมาฮะ
ลดเงินก่อน
ขี่รถก็ได้กูจะขี่รถมั้ง แวะกดเงินคือกันนั่นนี่กัน โอ้คือได้ป่ะ
โคตรเท่
คือว่ะ
ว้า ลองขับเอ้ยเอาเลย เด็กกูได้กินนะ
พอเปลี่ยนอยู่ไหน
เทิร์นนะแม่
ฮะ
มันดีไม่อยากเทิร์นเลย
เชิญเหรอ
เออ
ได้อยู่ไหนล่ะ แวะกดเงินก่อนเนาะทุกคนเนาะ มันต้องได้กดเงินคือกันได้นี่ไงไปใส่ซอง เบา Sophana สภาพรถกูกับมุนเป็นมุน เอาเจอกันอยู่งานดองเนาะทุกคน ดองกดเงินคือกันนี่แหละใส่เท่าไหร่
สามแสนเนี่ย
ฮะ
สามแสน
โอ้ขี่รถมากูรู้ใส่สามแสน
มันก็เบิ่งสภาพตามเบิ่งตามรถนี่แหละเขาใส่
ไปจอดถ่ายอยู่ข้างหน้าวัดเด้อสิลงไปนำมันลงมาได้สิไปจอดอยู่วัดรถ
เออ ขี่ลงไปของกูเนาะ
สิไปหับบักเคี้ยวกันตินี่
กูก็สิเข้าเพื่อนไอ้เกี่ยวกัน
เออไปหับบักเคี้ยวมึงเถอะพวกบักเตะฉันอยากไปกับมึงเลย
อ๋อพี่เจ๊เข้าไปถ่ายหันเลย
กดเงินก่อนเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้บันดาประทันหอดงานเนาะเครื่องเปื้อนก่อนไปเริ่มมาแวะซื้อเครื่องเพื่อน ด้ายืนขึ้นเบิ้ง
น้อง
ยืนขึ้นหันหน้ามาเหยียบไม่ หันหน้ามา บ่ชนอย่างนั้นนี่ ย่อเว้ย โอ้เกือบขึ้นเล็กน้อย ทีมงานก็ถ่ายอยู่พุ่นเนาะทุกคนเนาะ เอาเดี๋ยวเจอกันเนาะ วันดาพร้อมสื่อเครื่องเนี่ย ไปก่อนเลยเนาะเถียว
บาย
รถต้องได้จอดอยู่ที่ใด
บ้านที่แบบคุณตัดนะขามนะขามมานี่เปลี่ยนกันไป นี่เขาก็กำลังมา
คือสิไปข้างเส้นอยู่ไปเฮา
เขามาขอนเลย
ไปขายตรงดิ
ฟอนอยู่ไส
เพื่อนเลย
จะมางามเถอะวะ
บอบอกไปเลย
โอ้ยรถโคกรถโคก
มันเห็นมาเคี้ยวหลายมันเสียอ้าว ข้างเส้นมาเปิดอยู่บ้านกูแล้วบ่
ขายตรงแล้วอย่าไปไกลแล้วบอก ไปติยัง
บ่ย่างนะเว้ยระดับนี่เนาะ ไปสิไปย่าง
เป็นบริการก็ได้เนาะ
เมื่อกี้นี่ซ้ำล้อปีนเนาะทุกคนเนาะใครแน่ใครแน่ว่ามันปีนผู้เดียวมัน
บ่มี เนาะแม่แล้วเนาะ
คนมาหุ่มเอาไปทิปมันบ่
ยังมีเด็กหนอกขึ้นมา
คอยได้บักดีม
เอกบ่มี
ไร้ชีวิตได้ยินนี่
ลงทงหน้าพอดีแล้วก็สิลุกยางมาเบิ่งแล้ว
คันเอกอยู่คันเอกตำรวจใหญ่มาก่อน
ห้องนี่เลยโน่นนั่นแหละ โอ้แบรนด์นี่มันเฮ็ดให้ปืนเป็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 นบากเนาะ
สำรอบพี่ส่งขาย
โอ้คันมีคนถ่ายตอนนั้นคือสิคักเนาะ บ่ได้ไปให้อันนั้นได้ตายลง ซอยแปลงรถนะเด้อแปลงรถใหม่นะเด้อ ล่มนี่บ่
อ๋อไผกับแนมวะ เฮามันอยากเกินหั่นนะ ดอง Sophana หอยเนาะ
ขาดบ่ขาดเลย
<laughs> บอกเชื่อไทยอีก
เอาเสือมาแล้ว
ลองยืนบ่ลองยืนก่อนว่ามันได้อยู่บ่ โอ้ เออได้อยู่ ใช่ เข็มขัดใช้ยืด <laughs> สำหรับ ดึงขึ้นดิส่ง
จงรีบจะขาด
ตีนจุดส่งขาด กำลังถามว่าได้เห็นอยู่
ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วเนาะ
ว่าได้กำลังเห็น
เจ้าบ่าวเจ้าบ่าว
คือมาซื้ออยู่รักสองนี่จังใกล้ๆนี่
คือกระตุกวะ โอ้น้องมันอ่ะนี่ เจ้าบ่าวเอ้ยเดี๋ยวเจ้าสาวเสือเขียวเนาะ ใช้เจ้าสาวมึงเด้อ
ฮะ
ดองมึงเด้อใช้เจ้าสาวมึงอะนะ
ลองน้อง
เสือเขียวย่างไปเอ้ยดองตัวเองก็ว่าแน่ไม่อยากบอกอีก
จะมาเห็นคือบักเกียวอีกเลย
บ่
ทายปานเขาว่า
ดองตัวเอง
เขาโทรหาบักเกียวยังไงวะ
<laughs>
เกียวเอ้ยคือมาชวนแนวแต่กูก็จะโทรว่าเอาบักเกียวกูเสิร์ชกูเลยว่าว่ะโอ้ตายแล้วมึงนี่ฮะแต่บันมุนันบุรี
ดองตัวเองไงนี่
เออถ่ายดองก่อนใจเย็นถ่ายดองก่อนจะเป็นเจ้าภาพยืนจะบอกเลยมาถ่ายคลิปอันนี้หรอก้
โอ
จะยืน
โอ้ถ่ายรูปคู่เจ้าบ่าวอีก
เบรกไทยนะ
มางานดอง Sophana นี่โอ้ยขึ้นบ้านบิ๊กใหญ่ค่ะงัวสามสี่ตัวผู้ อันนี้มีแต่ยังในอันนี้
นี่
ซื้อเองอีกแล้วนี่ผมแม่นยังไง
ขนมดอกบัว
ขนมดอกบัวซื้อเองอีกขนมดอกบัวโคตรแซ่บ
โคตร โคตรแซ่บขนมดอกบัว
ยังอันเดียวมาแล้วมันแล้วเดี๋ยวก็ว่ามันอาหารเป็นล่อมันแล้วพอ สั่งพิเศษมาให้นิต้าอ๋อเจ้าของข้างเส้นเนาะ โอ้จะตบมือบัดเดียวมาเลยบ่เนี่ย โอ้กาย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  เอากายเว้ย เอาเฮียกายได้ใจนะ เดี๋ยวเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวมาแล้วเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวเอ้ยเจ้าสาวโอ้แม่นเอื้อยเจ้าสาว
ต่อโตด้วยกระสัง
บ่ได้บ่ได้มาตามหลังต้องนั่งอยู่หลังผิด ตามตามฮีตของประเพณีมัน
เสียกบเสียกบโต๊ะพิเศษบนอยู่หน้าห้องน้ำหน้าห้องน้ำบนโต๊ะพิเศษ
หอมแก้มสาวไหมโอ้ยเปื้อนหอมอะไรดอกมันเปื้อน
นี่มาไปเถอะ
มันเปื้อน จูบปากเขาโลดจูบปากแล้วหอมแก้มแล้ว
แล้วเจ็ดปากก่อนนะ
เช็ดปาก หอมแก้มแล้วไหม หอมเลยนะ หอมไหม เฮ้ยทางนี้วะ
โอ้ยมันละเลย กูอยากเป็นมึงเด้
โอ้ตั้งเลย เหมือนเรื่องสำรองมันสีบัวเนี่ย มันลงมาสำรองมันปีดอยู่นะ
โยนเข้ามาข้าวหมอ แล้วมาแล้วกันจุกกันยังไง ว่าจะบอกอีชิเมื่อว่ามันจุกกัน
สำรองปีด
ที่จะมาหอยครับ
มันมาเลยเด้นี่พูดว่าส่งมันขาดทอนเอวพี่ ไปเต้นเนี่ยว่าได้เด้นี่
บอกไหมนะเจ้าบ้านเขาบอกเอง
ไม่ได้บอกให้เงียบๆไปไหน จนเขาย่างมาบอกระวังมันปิ้นอย่างเดียวว่าซั่น
ยังมึงประกล้าขึ้นนะกูอีก
สำรองมันปิ้นสำรองมันปิ้นแล้วอ่ะ แกลงมาเต็มอยู่เลย เอาเงินไปให้ทิปหนังห้องเด้อเอา ไปได้ไปทิปไป
รถเก๋งสีดำก็หาก็หาถอยรถเลยนะ
ใช่
กูมาก่อนเนาะมันจะครบครอบครบคน
เอา ห้องก่อนเพลงเพลงที่บ่มีกูดอยากให้ลูกเคยก่อน
โอเคอ่ะมาจะไปดูเคยก่อน เอ้ย
Ladies and gentlemen, now listening to ลู เคยใส่
อ๋อสมคอนเสิร์ตเลยว่ะ เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้
สบายดีไอ้สองสองไม่เราพากินตรงนี้
โยโย
อ่า Sophana นานา Sophana นานา ของแม่เท่าไรอยากเป็นลูกเคยของพ่อเท่าอยากเป็นลูกเคย
ไอ้เป็นเจ้าใจหัวหน้าไอ้เราหัวจะซึมลูกใจไอ้เป็นเจ้าผู้ลูกเคย
ไอ้เลยก็ไปไอ้ยอมมาเจ้าหน้าไอ้เลยอยากทักเจ้าไปนั้นได้ยาโอ้โหใจมีแฟนขอบอกเลยมันควรจะดีว่าเจ้าเป็นคน
ลงมาละกูจะดีแล้วก็อยากให้เจ้านั้นลงมาสนใจในเบบี้อ่ะ ของง่ายอาจจะบ่โลเราแต่หากเธอความจริงใจมี
เต็มกระเป๋าขอให้เจ้านั้นหันมาแล้วลองด้วยกันแน่เพราะว่าเจ้านั้นนั้นอยาก
อยากเป็น
ลูกเขยของพ่อแม่เจ้าอยากเป็นลูกเต่าเราพวกแม่น้องนางกระดองเราได้สี่พอไปน้ำก็เพียงน้องนางเปิดใจอยากเป็นลูกเขยของพ่อแม่เจ้าอยากเป็นลูกเต่าเราพวกแม่น้องนางกระดองเราได้สี่พอไปน้ำเพียงน้องนางเปิดใจอายเปิดใจอายแน่เปิดใจอายแน่
สิ่งที่ยินน้อง ความรักที่ไอ้เห็นหน้าเจ้าไอ้ก็อยากจะทำให้อยากจะเอ่ยคำบอกไป ใจเจ้าอยู่ผู้ใดเวลาที่เจ้าส่งยิ้มมันแน่ในใจของอานั้นไหลนั้นไหน วันที่เจ้าตัวลายก็มองความที่ตาแสงก็จะระเบิดช่วยความรักเป็นเจ้าได้ไหม พร้อมกันพร้อมกันทุกคน ถ้าสมมุติว่าเขานั้นเป็นแฟนกันเยอะถ้าเป็นแบบนั้นผมว่ามันคงจะดี เพราะไอ้คนนี้หน้าตาก็บ่ได้หล่อแถมพ่อผมนั้นก็บ่ได้รวย แล้วทำยังไงจังสิได้เป็นลูกเขยการแต่งตัวผมน่ะมันละโคตรเสยก็ผมอยากเป็นผมอยากเป็นลูกเขยเฮ้ยได้ยินบอกว่า อยากเป็นลูกเขยของพ่อแม่เจ้าอยากมีผู้เฒ่าและผู้แก่กับนางถ้าดอกก็ได้สิให้พ่อไปฟังขอเพียงน้องนางเปิดใจให้ผมแน่อยากเป็นลูกเขยของพ่อแม่เจ้าอยากเป็นผู้เฒ่าและผู้แก่กับนาง
กระดองเข้าใจสิให้พ่อไปครับ
เพียงน้องนางเปิดใจอาย
อ้าว
เยอะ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 ว้าว
ยกจอกยกจอก
Sorry sorry.
บอกเลยว่ามือนี้พอสิริหอบแจ้งขึ้น
ฮะ
หอบพี่น้องแจ้งขึ้น ศิลปินเต็มมือเลย
เยอะเยอะ
ไผ่งามได้แม่ สูมือขึ้นมา
เฮ้ย
งามได้แม่บอกงามได้แม่บอก
เดี๋ยวสิมาลองใส่ auto-tune เนาะ ถืออยู่บ่
แต่งามย้อนคนแต่เจ้านั้นงามได้แม่ถึงแม้ว่างามแท้แท้เจ้านั้นก็รู้ผู้ได้ ใจมาดูกูก็ใส่มองก็ลาเดี๋ยวไอ้สิพาไทยนามากินจีหอยน้ำกัน อายบ่ลา ให้ไว้มีอยู่ของกัน แต่ว่านั้นมีภาระที่จะเฮ็ดให้เจ้านั้นได้เป็นสาว ตัวคนนี้สิพาน้องที่ไว้เป็นบ่ใส่บ่ โนทนาให้มันจนกาบ่สนให้ฉันนั้นเป็นต้องโซจองเอา Yeah สุดท้องเอา One, two, three, let's go. ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพลง จี เอ็กซ์ ทู ไออยากให้เจ้าฮู้เพลงนี้ไอนั้นจีบเจ้าอยู่ มาอยู่กับไอ้นั้นมีแต่มันมันมันถ้าพอจะนำมาตั้งมีแต่ล้านล้านล้านเย่ แถวนี้ถึงจะเป็นประจำก็เชื่อเลยว่าบ่มีฟังคงจะตามบ่ทันเอ๊ะก็ว่านั้นไอ้บ่ได้สงสัยแค่อยากจะฮู้ว่าเจ้าเป็นลูกไผ เพราะว่าเจ้างามบาดใจงามได้งามตามา baby ไปเก็บบรรยากาศที่บนลุงลางไปเก็บบรรยากาศที่เชียงนาอากาศดีดียาลาลาจะบอกน้องครับแต่เขาจะโทรมา คำสุภาพเพิ่นว่าแต่งามย้อนคนแต่ว่าใจ แต่งามย้อนคนแต่เจ้านั้นงามได้แม่เจ้านั้นงามแท้แท้เจ้านั้นเป็นลูกผู้ใด สนใจมาอยู่กับว่าใส่หมองบ่ลาเดี๋ยวไอ้สิพาใจนามากินที่ห้อยน้ำกัน ไอ้บ่ได้มีละของใคร แต่ว่าสุดท้ายที่จะเห็นเจ้านั้นได้กับสาว ไว้คนนี้สิแพงน้องที่ไว้เป็นบ่ใส่มองแต่ว่าที่มาที่มันจงตายบ่สนคงต้องเป็นคนสองสอง Yeah สุดท้องเอา ไปบ่ล่ะจะไปกับอายสิพาไปกินปิ้งปลาสิพาไปกินไปย่างเลาะส่งนาหาปูหาปลา เอาปลาปลาดำปลา มาน้องคนงามสูดอากาศธรรมชาติแสนงามของเมืองยมมาลาที่ว่ามาอายบ่ได้โปรโมทและมันคงจะที่จะหากว่าน้องยังโสดไอ้อยากก็ไปทักทายอยากงามก็ไปเส้นทางของเขานาบาจา นอนใจจูบคอยนักของเจ้าอีหลีให้ไปเลยถึงใจฟรีๆขอให้เจ้านั้นสนใจในที่คนดีอย่าต้องไปมีภัยเพราะว่าอ้ายยังทาเจ้าอยู่ในยังคงรักแต่ว่าเคยเปลี่ยนใจ แต่อยากนอนคนแต่เจ้านั้นงามได้แต่ เจ้านั้นงามแท้แท้เจ้านั้นเป็นลูกผู้ใด สนใจมาอยู่กับบ้านใส่มองบ้าน ยังไว้นะเดี๋ยวบอกว่าจะบอกให้แต่คนที่ตีกันตลอดแต่เจ้าอยู่ห่างไกลบางทีก็ไปฮอด เสือเป็นเสือพอจะกิน คนที่ได้ยินนอนนอนเป็นการมันยาวก็บินเลือด ปี ว่าลงกันแค่สาลา ป่าเป็นยาวยาวมีคำบอกแม่ ลูกหลานก็เป็นตาแม่พ่อแม่อยากได้เจ้าแน่ ส่งใจก็มาเป็นพาน้ำส่งแต่น้ำหวานน้ำเจ้าเจ้าต้องการดื่มดำซื้อ ชุดเก่าแต่ไม่ให้ฟังไม่เอาสองคนนั้นหากันสวัสดีกัน มาเข้าประตูว่า มาพบหน้าพบตา มันคงเป็นวาสนาที่เห็นให้เฮาได้มาพบกัน พูดกันใส่ขวัญมาพูดกันขวาเอิ้นขวัญเจ้าอยู่ไอ้ดีใจหลายแล้วจะมาเป็นคู่ที่เพิ่งสิแยกเจ้าให้ดี อยากมีเจ้าเป็นแฟนขออยากมีเป็นคู่ต้องการเจ้ามาเป็นคู่ที่คอยแม่มันพาใจ แขกผู้ใหญ่ก็มาแขกผู้น้อยก็มาเป็นหมู่ว่าหาเพิ่นสีมาสู่อย่าบอกอยู่ไว้ห่างเจ้าหลาย
อ๋อเอ็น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 
แกมือแกมือ ขอเสียงตบมือให้กับ เอส ที เอส นะทุกคน ตบตบมือคอยเรามาด้วยทุกคน
โอ้เสียว
เอาเสียง
สวัสดีเด้อท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน เด้อด้านหน้าเวทีทั้งนอกทั้งในยาวใหญ่ใส่สวยเข้ามาเด้
เอาเลยเอาเลย
อ สวัสดีข้าพเจ้าเองเสวาสุรินันทวงศ์วัตเตแขวง นครหลวงเอ้ยบ่แม่น บ่จือแขวงตัวเองแหละ
สวัสดีเขต
ฮะ
บ่จือแขวงตัวเองนะจักมาใส่เออสวรรณเขตเด้อ
โอ้
กับบ่ใกล้บ่ไกลประมาณ
แล้ว
สองสามร้อย
กระเทยเลยขึ้นมาเอาเลยเอาเอาจับเพลงหน่อย
ให้ให้มันหอมก่อนพอเข้าไปพักผ่อนนะ
อ่า
เอาห้องเลยจับเพลงแต่ไม่ต้องห้องเพลงตัวเองเลยเอาแบบสไตล์หมอลำเลยวะ หมอลำ บ่นะมันหมอลำมันกว่านั้นอีก
ปากคนส่วนมึงเอง
เอาเพลงเนาะ
ตึ้ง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 
หมอลำเนี่ย
เขาบอกว่าอยากเขาหู
เสาแหล่เสาแหล่เสาแหล่
อ่า บ่ ลงมาแม่เขา
ฮะ
มาแม่เขา
ลงหมักเมียเขาเออจัดไปลงหมักเมียเขา
แม่นมักแม่เขา
อ้าวมอบเวทีนี้ให้กับ เอส ที เอส เนาะ คนฝ่ายยังคนฝ่ายยังบอกบอกให้มองเวที
ลง ลงหมัก ลงหมักแม่เขา อ๋อไปจีบผู้สาวนี่ไม่ได้มักเขามักแม่เขาก็เลยเป็นเพลงนี้ลงมักแม่เขา
เมียเขา
ขออนุญาตเจ้าของผลงานเพลงนี่เด้อ
บ่เป็นหยังดอกอ่าเจ้าของเพลงบ่ได้มาบ่เป็นหยัง
เอาเดี๋ยวไปก่อน โอ้เอาไปเลยยันว่าไปเลยอ่าเพิ่นเอาไปลงเลยเพิ่นเอาไปตีลิขสิทธิ์เด้
อ๋อ
โอ้บางนี่มันมีกันหลาย
เอาเงินเบิ้ลพุ่นน่ะ
บอกไปหยังเอายูพีริฟเดี๋ยวพีริฟไปเข้มให้
เอาเลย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 โอแกนโอแกนจัดการโอแกนมือโอแกนเขาดิ
บ่พี่โอแกน พิจารณาตาเฮีย
โอ้บ่มีโอแกนวะนี่ ข้างนอกครับแท้ เต้นเด้อโอแกน
ไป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  นอนบ่ฮู้มาก่อนว่าเจ้ามีผัวปักจิตปักใจจนเมามัวอยากถอนตัวคือสิบ่ ทัน ผู้สาวมีผัวเลี้ยวเบิ่งมุมใดก็สวยลาวัน หัวใจสะเทือนแขนขาจนสั่นในเมื่อแจ่มจันทร์ส่งสายตามา อยากโทรไปหานางคนเขาสาวว่าเรามันสวยอยากถือลูกปืนบอกผู้เป็นผู้บอกกล้าเป็นส่วนคือคิดไว้ บอกกล้าบอก ได้แต่เก็บฝันเอาไว้ภายใน กฎหมายวางออกบ่มีข้อใดเป็นสู้ทางใจบ่ผิด ดอก หลงมักเมียเขา กันเมาอย่างคนใด จำต้องคืนกินก่อนความเหงา บัดยามคิดฮอดเก็บเอาไว้ในใจยามเพียงกับหัวอย่าเก่าไปก่อน ใจแต่คิดซื่อๆนั่นดอก บอกกล้าเสียงยาเป็นต้นงิ้ว ถ้าหากว่าใดผัวเจ้าเปลี่ยนใจบ่ห้ามกันได้คิดเด่นมัวอยู่นอกสายตาสิพันอาสาเบิ่งเอ้ยมีผัว ลงมักเมียเขา กันเอาอย่างคนใด จำต้องคืนกินก่อนความเหงา บัดยามคิดฮอ เก็บเอาไว้ในใจยามเพียงกับหัวเจ้าไปก่อน ได้แต่คิดซื่อๆ บ่กล้าเสี่ยงยาพิษต้องเหี่ยว ถ้าหากว่าใดหัวเจ้าเพียงใจออกห่างกันได้
น้องกันได้หอมแล้วอายส่งให้โอ้ ไอ้แยกกันที่หาแพงเอาอาบ เขาก็ตั้ง อาย กันมาเคียงข้างกาย มาอยู่กับอายเป็นแรงหัวใจหอมกอดกัน